สวัสดีครับ รถเข้าใหม่คันแล้วนะครับ วันนี้นะครับ นี่ nissan almera ใครหารถผ่อนเดือนละ 4,000 คันนี้เลยนะ ตอบโจทย์ที่สุดแล้ว เดือนละ 4,000 เท่านั้นเองนะครับ สบายๆแล้วการันตีฟรีดาวน์ด้วยนะ รถสภาพสวยมาก คืออย่างนี้ รถคันนี้เนี่ย ลูกค้าเอามาแลกกับ turn กับรถใหม่ผมนะ ทีเนี้ยตัวนี้เราได้มาสภาพสวยนะ รถเป็นรถ Almera ตัวสำคัญคือเห็นล้อแม็กไหมนี่ Almera เป็นตัว Sportech ด้วยนะครับ นี่ชุดแต่งรอบคันนะ สวยเลย สวยกริบเลยนี่ Sportech นะครับ ชุดแต่งรอบคันล้อแม็กมีมาเรียบร้อยนะ รถปี 2015.2016 นะครับ ก็คือเป็นตัว Sportech ตัวแรกเลย สภาพภายนอกเห็นอย่างนี้ ภายในให้ดูก่อน นี่ยังไม่ได้ล้างเลยนะ แบบเดิมๆเลย อย่างนี้เลยให้เห็นเลยนะครับ นี่เขาหุ้มหนังมาเรียบร้อยนะ สภาพสวยกริบเลย ไมล์วิ่ง 160,000 ข้างหลังก็นี่ไม่ธรรมดา นี่ให้ดูก่อนเลย ไอ้ตัวเนี้ยเจ้าของเดิมติดใส่พรมกระดุมมาหมดทั้งคันเลยนะ ก็คือเรียกว่ารักษารถอะแล้วดูความกว้างดิ ใครบอกอีโคคาร์เล็ก ผมนั่งให้ดูก่อน นี่ <laughs> ดู เหลืออันนี้ตำแหน่งเมื่อกี้ผมขับเองนะ เนี่ย ดูดิ เหลืออย่างนี้เลย นั่งสบายนะครับ ไม่เล็กไม่เล็ก และที่สำคัญนะ ไอ้ตัวห้องเก็บสัมภาระด้านหลังก็ใหญ่นะคันนี้ Almera คันนี้ถ้าใครหารถเล็กแต่ว่านั่งสบายแล้วก็นี่ให้ดูเลยใหญ่ไหมเบิ่มเริ่มเลย นี่พรมก็มีมาให้นะครับนะพรมกันเปียกให้มีให้เรียบร้อยหมดเลย อันนี้ประวัติดีนะ ของแบบนี้หาไม่ได้ง่ายๆนะครับเพราะฉะนั้นใครอยากจะฟรีดาวน์ผ่อนเดือน 4,000 มาดูคันนี้ก่อน สภาพกริบๆแบบนี้เลยอย่างที่คุณลูกค้าเห็นประวัติชัดเจนหมดนะครับ แล้วก็ไมล์แท้การันตีนะนั้นคุณลูกค้าที่กำลังหารถเจ้าของเดียวมาดูคันนี้ก่อนเลยนะ อันนี้ลูกค้ามาแลกกับ turn กับรถใหม่ของผมไปนั้นประวัติเขาชัดเจนหมดนะครับ ก่อนเราซื้อเข้าเราตรวจสอบสภาพ เราตรวจสอบประวัติหมดเรียบร้อย เพราะนั้นคุณลูกค้าต้องการจะดูรถงบประมาณ 4,000 บาท ผ่อนประมาณ 4,000 บาทต่อเดือน คันนี้ผมบอกให้เลยตอบโจทย์มากนะครับ สภาพได้โครงสร้างได้ประวัติได้หมดนะครับ รีบเข้ามาจองกันนะครับ ขอบคุณครับ สวัสดีครับ